ก็เป็นสาวงาม ว่าหลังจากนั้นก็มี ชาวบ้านนี่ซาลือความงามของผู้หญิงคนนั้น
อืม
เพิ่นชื่อว่านางสุมนทา
นางสุมนทาติ
อืม
แม่นางสุมนทาหรือว่านางแอน
อัน นางแอน
นางแอน
ชื่อเล่นชื่อว่าแอนชื่ออีหลีชื่อว่าสุมนทา
แม่ อ่าหลายคนก็เคยคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นนกแอ่น
โอเค อืม
อืม
อ่าที่จริงแล้วเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าชื่อว่านางสุมนทาที่เพิ่นใช้ชื่อว่านางแอนหรือว่าทำนางแอนนี้เพิ่นจะเอาซื้อของแบบว่า คนสมัยแต่ก่อนที่เพิ่นเพิ่นมาแอนมาล้มกันมาคอดมามาคอดหักกัน
อืม
อืมอันนี้เนาะ
แอนแอล แล้วเพิ่นใช้ซื้อเป็นถ้ำแล้วก็ซื้อของคน เพิ่นจึงเอิ้นว่านางแอนหรือว่าถ้ำนางแอ่นเลย
อืม อืม
นึกว่าเป็นนกซะเนาะ
ทำนางแอน
แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็ พอผู้หญิงคนนี้เพิ่นได้ ได้แต่งงานแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งเนาะซึ่งเมื่อก่อนผู้ชายคนนั้นเพิ่นก็เป็นพระ และเพิ่นซิกออกมาและเพิ่นก็ได้มาแอนมาลม นางและได้แต่งงานกัน
เออไม่แอ่นอยู่
คือฝั่งนี้ อ่าจะเป็นท้าวเชียงเรียบ ที่ว่ารักษาปากถ้ำไว้
อืม โอ้
ส่วนปากถ้ำที่สองที่เรากำลังจะไปนี้ ทางนี้จะเป็นนางแอ่น
อืม
แต่ถ้าว่าเราไปเห็นจุดที่ว่าสุดเลย จุดนั้นจะเห็นเป็นโยนีของนาง
อืม
แล้วก็จะมีน้ำไหลย้อยออกมา
ห่วย
อืม
อันนั้น
กูแอบกูว่าอาบัติบ่วะนี่
อันนั้นจะแสดงถึง
เขาเป็นนายโยนี่
แสดงถึงแบบว่าอยู่ฝั่งนั้นเป็นผู้หญิง
เออ
คืออยู่ฝั่งนี้ ที่เราบ่ได้ขึ้นไปทางเทิงถ้าเราขึ้นไปก็จะเห็นเป็นศิวลึง
อ่า
อืม
โอ้อยู่ทาง
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
ทางเขาทำเนี้ย
แม่จะมีเป็นหินตั้งอยู่
คือคืออยู่เป็นสีลึงอะไร
โอ้พวกคักน้ำมาคลาสสิกแห่ง
อืม
เพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นศิวลึงของท้าวเชียงเรียบ
อื
อืม
ม
อยู่ฝั่งนี้แหละจะเป็นโยนีนางแอน
อืม
ก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เพิ่นเฮ็ดไว้บ่ว่าทางของลูกเขยเพิ่นหรือว่าทางของนางแอน มันจะมีเป็น ส่วน ต้นไม้โพเพชรโพเงินที่เพิ่นปลูกให้ลูกสาวเพิ่นลิ้น แถวทางนั้น แล้วก็จะมีเป็นน้ำเป็นน้ำทิพย์น้ำแก้ว ที่ว่าคนเฮาสมัยปัจจุบันนี้ ถ้าคนใดที่ได้ไปฮอดไปถึง หรือว่าเฮาอยากลองซิม ลองกินก็ได้เฮาอธิษฐานแล้วก็ เฮาก็กินน้ำนั้น
ท้องอีกหรือละติ
<laughs> คนใดที่แบบว่า อ่าเจ็บหน้าเจ็บตา เฮาก็ ถ้าว่าเฮา ถือธูปเทียนมาเฮาแต่งขันห้า ขอน้ำนั้น เมื่อล้างหน้าล้างตา เฮ็ดเป็นน้ำมนต์จะดี
เออน้ำมนต์ก็คืออยู่ อืมอีน้ำมนต์อะไรผีอะไรสางอะไรเนาะ
แม่น
ความยาวจะจักเมตร
ความยาวของสายน้ำเจ็ดร้อยเมตร
เจ็ดร้อยเมตร
เห็นความลึกบางบ่อนจะ ห้าเมตรหกเมตรแต่ว่าบางบ่อนก็เจ็ดเมตรก็มี
ลึก บ่อยากจินตนาการความลึก
อืม
แต่ก็ลึกอยู่เด้อ
เออ
อุ้ยเลิกแล้วเนี่ยทั่วบนยังมืออะไรเนี่ย
คือแบบค่อยนี่ ค่อยนี่สามสามซัวค่อยนี้ ยังบ่ถึงยังบ่ขึ้นมาฮอดที่นี่
อืม
ความเย็นจักองศา
แต่ว่าปลาอยู่ทางนี้ก็มีแม่นบ่
มี
อ๋อ
ป่าก็เป็นป่าประเภทแบบธรรมชาตินี่แหละแต่ว่าป่าซิวป่าขาวป่าคด
อืม อืม
ป่าคอกัง
อืม
ป่าธรรมชาติป่ามักอยู่ในถ้ำ
อืม อืม ปากคอกังเสียแม่นอยู่
คนมาหลายอยู่บ่
โดย
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายอยู่บ่ซุมื้อนี้
มาเรื่อยๆติ
หลาย มีมาเรื่อยๆ
นี่
แต่ว่าช่วงนี้ถือว่าหลายแล้ว
อืม
บางมื้อก็ตกอยู่รวมทั้งคนลาวทั้งคนไทยก็ มื้อหนึ่งก็ตกอยู่สามร้อย
อืม
สองร้อย สามร้อยคน
โอ้บัดนี้ปู่แหล่มาเฮ็ดจั่งซี้แล้วนี่ต่อไปนี่ต้องหาเรือมาไว้โลดเป็นร้อยลำพู้นล่ะ
สาธุแล้วมาหลายๆ
อืม
อืม
น้ำขึ้นสูงหลายว่าซั่นครับ
น้ำขึ้นสูงแม่นขอบสีน้ำตาลเลย
ละห้อยนี่บ่
อันนี้นะพลาด
อืมอืมมันล้นบ่
อันที่เลือกเธอเนี่ยเธอที่สองเลยจ้ะนี่
อันนี้ก็อยู่ในระหว่างช่วงเดือนแปดเดือนเก้า
อืมโอ้เทื่อที่สองแล้ว
อ่านี่เธอที่สองเลยนี่
เอ อบ่ธรรมดาเด้ปู่แหล่นี่
ล้นล้นออก
แม่นล้นออกไปข้างนอก
หมู่มาก็ลอยมาบัดนี้
บ่อนที่ว่าอยู่ด้านข้างบ่อนเฮาลงเรือกี้นี้
อืม
บ่อนที่ว่าเป็นคลองนั้นอันนั้นจะเป็นคลองที่แบบว่าเฮาระบายน้ำออกหรือว่าให้ ให้น้ำบ่บ่หลายเกินไปบ่บ่อยู่ในถ้ำนี้บ่หลายเกินไป
นี่นี่ทำสอดนะไอ้บ่
อืมอันนี้ทำสอดติ
อืมทำสอด
อืม
มีอยู่แต่ บ่บ่ปานใดแต่อันนี้ก็บ่ต่ำกว่าร้อย สองร้อยคน
อืม
โอ้สองร้อยนี่ถือว่าหลายเลย
อืม
โอ้สุดยอด
เพราะว่าการท่องเที่ยวเนาะ
บางบางเทื่อก็คันว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็
เอ่อประเทศ อืม
หกถึงเจ็ดร้อยกว่าคน
อืม
คุณน่ะ
ทางเมืองไทยเพิ่นพญาศรีสัตนาคเนาะอยู่นครพนม
อืม อืม อืม
ว่าอยู่คำชะโนดก็ วังบาดาลพญานาค มาพี่ก็
คำชะโนด
เขาเจ้ามาบวมสุสานพญานาค
อืม
เออสุสานพญานาคนี่มีเป็นสันหลังเป็นกระดูกเป็นหยัง
อืม
ทางยูทูบเบอร์เขาเอาไปลง
เป็นสุสานของเพิ่นบ่อนเพิ่นเสียชีวิต
เออ เออ ก็เลย
เป็นเสื้อ
ตึมตี
ถ้าทางการท่องเที่ยวลาวสนใจบูมตัวนี้ก็
อืม
เฮ็ดได้เฮ็ดได้เลยแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือ
ได้ เก็บได้เลย
บัลลังก์พญานาคหรือวังพญานาคเลย
อืม
เออเมืองพญานาคใหญ่เลยคืออยู่ถ้ำกองลอ มีหินบัลลังก์พญานาคที่ผู้ใดมาถ่ายรูปก็งาม
งาม
อืมแต่ว่าอยู่นี่มีสุสานพญานาคเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบัดนี่ ผู้แหล่
นี่พาเฮืออยู่นี่
ที่พาเปิด
แน่นอนแน่นอน
ดี
เปิดมิติเข้าสู่ สุสานพญานาค
นี่จะสับเป็นนางฮันดีทางเทิงฮันดี
อืม
แต่ผู้สิก็ดีเนาะ
ดี
ไอ้เนี่ยชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ
อืม ซื้อหยังก่อเจ้าซื้อหยังก่อข้าวหยังก่อ
หาใส่ ซื้อซื้อโป่งเจ้า
ซื้อโปง
โดย
เป็นตะเบิง
ปงหรือโปง
โป่งลูกโป่ง
ลูกโปงเออ
โป่ง
โดย
โปงอืมซื้อโปง
เออโป่ง
ง่ายๆซื้อง่ายๆ
อืมซื้อโปง
จัดฟืนจัดไฟดีเนาะจัดไฟจัดอะไร
อ่าซื้อโปงเป็นผู้ขับเรือพายเรือ
คือฟืนไฟนี่กับ
พายเรือให้
อืม
พวกข่อยเด้มา
อืม
ว่า
มาใส่
อืม
โอ
มาวางมาใส่
อืม้โปงพายเรือ
นั่นว่าแล้ว
อืม
อันนี้ก็วัดเฮือนโฮมแล้วก็จิ๋วเทียนอัน
อืม
ครับ
เออพากัน
ผมผมเขามาเธอแรก
อืม เขามาลุยเขามาลุยสิเข้าไปเบิ่งสุสานพญานาค
เรียก อันนี้อันนี้
บางคนก็ว่าโอ้
ถ้าขี่เรือนี่เทสองแล้วนี่
บางคนก็ว่า
ถ้าว่าท่านน้อยทางเธอนี่หลายหลายรอบแล้ว
คนสร้างไฟมาบ่มาใส่ฟืนใส่ไฟนี่คือบริจบคือพวกข่อยนี่แหละ
อืม
เป็นช้างสร้างกับเป็น
อืม
เก่งเก่งเก่ง
นั่น
สร้างกับเป็นที่ว่ามาใส่
เก่งเก่งเก่ง
อืม
กะ
ลากมายาวเติบเลย
สร้างจะเป็นกันได้การอยู่นี่เนาะ
ใส่โซลาร์เซลล์บ่คือใส่
เพราะว่า ไฟฟ้าเลย
ไฟฟ้าเลย
ไฟฟ้าหลวงเลย
เออ
หลวง
โอ้ใส่เรือ
แล้วการท่องเที่ยวได้มาสนับสนุนอิหยังหลายอยู่บ่
อ่า อันนี้บ่ฮู้ทางเจ้าของเพิ่นเจ้า
พูดนะ
บ่
เออ
เขาเจ้าสัมปทานเอาแม่นบ่ทำนี่
แม่น
เลยอย่าจ้อยน้ำ
เจ้าสัมปทานเอา
ล่มไหม
อืม
คนลาวเฮานี่บ่
ล่มที่ที่กับน้
แม่นคนลาวเรา
คนคนพื้นที่เฮานี่เนาะ
ำอย่าจ้อยเลยวันนี้
แม่นแม่น มีสัมปทานเอา
โอ้
อืม
เย็น เย็นเนาะเย็นแล้วก็
เย็นเจี๊ยบเลยลม
อืม
มันมาตั้งหก
หึ
เงียบสงบไม่ไหน
แม่นหยังนี่ผู้แหล่แม่นหยังบ่เป็นหัวพญานาคตินี่
พญานาคพญานาค
โอ้ไป
อืม
คือหกพญานาคเนาะ
พุ่นจะหอย
หัวแตกตามมาเขียบอยู่นี่
หัวเข
อืม
คล้ายๆคือเขอาปากเลย
อืม
อ๋อ
แค่นี้นะ มันคือเนาะ
ตอนเวลา
อืมขับเรือนิ่มๆเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เย็นขนาดน้อยอยู่นี่เย็นเนาะ
เออเย็นเย็น
แม่
น้ำก็เย็นคัก
เย็นปาติดแอหรอ
อืม คือแม่นแม่นยามหนาวซื่อๆผู้แหละ
อืม เออแม่นดอก
บ่แม่นเดะเนาะยามร้อนก็สิเย็นอยู่
มายาม มายามหมอนเย็นคือเก่า
วางวางไฟเก่งมากๆเลย
เออ
อืม
เย็น
เป็นไง
มายามหมอนนี่คือสัตว์พวกนี้เฮามานี่โอ้ย
วางไฟเก่งมากเลย เก่งเก่ง
ใส่ฟืนใส่ไฟ
มิด คือยุบบัดเลย
อันเด้
เก่ง
โอ้มีฮอดเป็ดนั่นโอ้หงส์โอ้
อืม
หงหงหง
ห่านนั่น
ห้าม
ห่าน
อ่าน
อ่าน
บ่แม่นของท่าน
ห่าน หงส์ห่านนั่น
อันนี้แท้วะเนี่ยแค่
แม่นคล้ายๆคือแค่นะถ้า เอาเบิ่งใน
แค่
อืม
มุมที่ว่า
แค่
เออแค่บุตร
มุมกว้างๆ
อืม
คัง
โอ้ ครับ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  เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม
คืออยู่ต่อหน้าเฮานี่ก็บ่
ชาละวัน
ท่าเรือก็
เปียเท้าชาละวัน
อยู่ทางเทิงจะเป็นขัวอีกเด้
เครื่องหัวเฮานี่
อืม
อยู่ต่อหน้าเลย
เอออยู่ตอนไหน
อ้าวถ้าลงจากเรือแล้วก็อยู่ทางเทิงอะจะเป็นขัวให้เฮาไต่อีก
ตัวนะ
โอ้
ตัวนั้นก็ติดได้เนาะ อืมห้ามนอกห้ามน้ำติดห้าม
ติดไฟไฟสี
อืม
อืม
เสย
เป็นไฟที่ สั่งมาจากประเทศจีน
อืม ห้ามน้ำติดก็ได้
อ๋อไฟผ้าน่ะบ่
แม่น เนาะดอกไฟ
ไฟสี
ดอกไฟ
แม่นดอกไฟสี
อืม
อืม
เออกูบ่เคยกูบ่เคยพายก็สิว่าพายมาต่ำซุมื้อนี้นะกูเนี่ยนี่
อืม
อ๋อมีจักร้องหินร้องตื้นร้องลึก
อืม
ตำตึงแล้วกบดอกแล้ว
เอาพายกันวนกันอยู่นี่แหละเนาะบ่ได้ไปใส่สิ่งมันก็มาขาม
แต่ว่าได้เข้าไปเซบั้งไฟนำสู่ข่อย
ผมยังทันได้เข้าไป
ยังทันได้เข้าเนาะ
นะครับ
แต่ว่าไปฮอดแต่ปาก
มีจักมื้อหนึ่งละจั่งได้เข้าผม
อืม
ครับ
ก็ยังบ่ได้ไปอยู่เซบั้งไฟ
ทำมัน ลอดเซบั้งไฟอันบ่เจ้า
เซบั้งไฟเออ
เออ
อยู่เมืองบัวลำพาอันบ่
แม่น
โอ้เคยไปแล้วนะ
โอ้ไปสำรวจมาหมดแล้วซุมข่อย
ของรอดเนาะ
<laughs> ประเภทสำรวจถ้ำนี่
โอ้
ผมไปพาย
กองล้อนี่ไปจนว่า
ตอนยัง
การท่องเที่ยวเขานี่จน
ตอนที่ดัง
เออ จนเขาดังพุ่นล่ะ
อืม
ไปเฮ็ดให้
อืมหัว
นี่
อืม ตอนนี้กลาง
นี่น้ำซึมโน่นนี่นะเห็นบ่
อืม อันนี้ก็สงบเงียบไปอย่างหนึ่ง
เนาะ
นี่น้ำซึม
ผมว่ามักแล้วนี่มันบ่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 คือของรอ
อืม อืมอากาศมัน
เราใช้คันเราใช้เรือเครื่องนี่กองเฮงเลย
กล้อง
อยู่
อืม
มัน
ในถ้ำ
แม่นไปบ่ได้ดอกบ่คือกองล้อกองล้อมันมันกว้าง
เชือกโค้ง
อันนี้มันซอกซิก
อันนี้มันเป็นซอกแซกก้อนหินบางบอนมันก็โคน
ซอกแซก
ต้อง
ขึ้นมา
ต้องเอาอันเครื่องเรือแบบมอเตอร์นะครับ
แม่นอ๋อแบบ
แบบเงียบเครื่องน้อย
ใส่แบตเตอรี่เนาะ
สกูตเตอร์ๆครับใช้แบตเตอรี่ไป
ใส่แบตเตอรี่
ค่อย ค่อยๆไป อันนี้มา
ต้องมันต้องใส่เครื่องน้อย
มาจุแค่นี้บ่ครับ
อืม
น้ำมาจุแค่นี้บ่
ก็มีไปอีกหน่อยหนึ่งเจ้า
อืม
แล้วก็ค่อยยางบ่
มาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาเจ้าก็
คือ ค่อยจะพาลงอยู่จุดนี้
ต่อไฟเข้ามา อันนี้
เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดบนที่ว่าท่าเรือ ถ้าต้องจอดเรืออยู่นี่แล้วก็ย่าง
อ๋อ อ๋อ
ย่างขึ้นไปเทิงตรงทางเทิง แล้วเราย่างไปสุดแล้วเราก็ได้ย่างกลับมาแล้วก็นั่งเรือออกทางเก่า
อืมโอ้ ครับครับ
แต่ก่อนก็อยู่นี่ฮะบ่มีบ่มีน้ำเด้แต่ก่อนบ่มีทางเรือ บ่มีร่องเรือแบบนี้
อืม
สาเหตุที่ว่าเฮ็ดให้มีแบบนี้คือ อ่าเมื่อก่อนหั้นมีพระเทพอยู่ประเทศไทยเพิ่นมาเที่ยว
อืมอืม
อืม
ก็คือปีนั้นเป็นปีที่ว่า เป็นเกียรติหลายที่เพิ่นได้มาเปิดถ้ำนี้เป็นทางการให้
อืม
เพิ่นก็เลยออกไอเดียใหม่ๆให้
อืม
ให้สร้างเป็นเขื่อนแล้วก็ให้มีน้ำอยู่ในถ้ำ
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็เราก็ได้สร้างเขื่อนขึ้นมาก็เลย
จุดขับเรือนะ
ให้จัดมีกิจกรรม
มาถึง มามาจอดนี้เนาะเฮือเนาะแล้วก็ยางต่อแม่นบ่
นี่ดี น้ำหยดปอก
อืม
อันนี้คือคือพระเทพเป็นผู้มาจุดประกายให้
มาเลย
แม่น
การท่องเที่ยวอยู่นี่
เพราะว่าอยู่อยู่ประเทศลาวประเทศเพิ่นมาดุ
อ่าสมเด็จพระเทพ อืม
เมื่อก่อน
เพิ่นมาสนับสนุนโรงเรียน มา มัธยมส้นส่วนเผ่าก็ได้เอาของเอาหยังมาบริจาคมา ทุกปีก็ย้อนเพิ่นล่ะพามา
แม่น
ไปที่ย่างไปที่ย่างก็ได้เห็นบ่มัน หรือสิขี่เรือต่อก็ได้
แม่น สุดแล้วอันนี้ก็จอดนี้
สุดแล้วสุดแค่นี้
แม่น
อืมบ้านนี้ก็สิมาขึ้นนี้เฮาก็สิย่างต่อ
แล้วก็
ย่างต่อไปเบิ่งสุสานพุ่นล่ะ เบิ่งสุสาน
ไปไปมาเฮ็ดหม้องอันหลังคาหัวบัดนี้
อืม
อืม อ๋อ น้ำอมฤต
อืม
อืมถือว่า มาฮอดนี่ก็สิ จอดแล้วก็ลงนี้
โอ้ สวยงามมาก
แล้วก็ย่างต่อบัดนี้ขึ้นพุ่น
น้ำตกนี่
อืม
ได้เห็นความ
จอดนี่แล้วก็จอดเลี่ยนิ่งๆบัดนี้
มาเหยียบนี่เลย
ออกข้างเฮา
เออเอาค่อยขึ้นทีละคนให้มันสมดุลกัน อืม ไปปูแหลลูกก้อนผมสิค้ำไว้ให้
พูดหลังพูดทางหลังลูกก่อนเนาะเดี๋ยว
บ่เป็นหยัง
เอาผู้เหลี่ยมมาเหยียบจับผมมาเลยครับ
อ่าไป
อืม
นั่นละปูแหลไปก่อน
ไปเลยครับ
อืม
ผู้กด
เอาเจ้าสินั่งถ่ายหันบ่
แม่นครับมันสิล่มใช่ไหม
เอาเดี๋ยวขอสิ นี่ลงได้บาดนี้ เอาเรือมาจอดนี้ก็มีบันไดขึ้น
เก่ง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 
มีขัวเล็กขัวเล็ก ขัวเล็กขึ้นมานี้ ปุ่นมองเข้านั่งเรือมา นั่งเรือมา มาหอดนี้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 
ที่สายไฟ
ไปเรือบานนี้ ไปปูแหลขึ้นเลยปูแหลขึ้นเลยปุ่น ปุ่น สะพานเขียนถึงฟ้าปุ่น
เอาเสื้อไว้นี้ปะ ถอดเสื้อไว้ก่อน
เป็นหยังมันหนาวบ่
ถอดเสื้อไว้
ถ้าเราใส่ไปเลยเราจะฮ้อน
โอ้ยางที่บ้านนี่เนาะ
ไม่เห็น อันนี้อย่างนี้